สวัสดีค่ะ เราอยู่กับช่อง Boon Movie นะคะ แอดจะสปอยหนังเรื่อง Reply หนึ่งเก้าแปดแปด ย้อนวันรักนะคะ ฉากเริ่มต้นที่ร้านอาหารนางเอกและเพื่อนอีกสองคนกำลังซ้อมเต้นอยู่ ต่อมาสามหนุ่มได้เดินเข้ามาในร้าน หนุ่มหล่อได้เดินเข้ามาทักนางเอก ด็อกซอน กินราเมงไหมฮาวาเลี้ยง และก็ขอให้นางเอกหยิบน้ำให้ ทำให้เพื่อนๆของนางเอกจิ้นกันหนักมาก แล้วถามนางเอกว่า ด็อกซอน คนนั้นน่ะ ประธานนักเรียนโรงเรียนชายใช่ไหม เขาต้องแอบชอบเธอแน่ๆเลย ทำให้นางเอกเขินและมีความหวัง เพราะนางเอกแอบชอบหนุ่มหล่ออยู่ ฉากตัดมาที่ตอนเย็นบ้านนางเอก หนุ่มหล่อได้มาขอยืมลิควิดนางเอก แต่นางเอกไม่มี นางเอกจึงโดนพี่สาวว่า นี่แกไปเรียนหนังสือยังไงเนี่ยไม่มีลิควิด พี่สาวจึงให้ลิควิดของตัวเองไปแทน หลายวันต่อมาที่บ้านของนางเอก ขณะที่ครอบครัวกำลังทานอาหารกัน หนุ่มหล่อได้มาตะโกนเรียกนางเอกที่หน้าบ้าน นางเอกรีบวิ่งไปแต่งหน้าแต่งตัว พอแต่งตัวเสร็จก็ออกมาทำให้ทุกคนตะลึง เพราะนางเอกหน้าขาวปากแดงแจ๋ หนุ่มหล่อก็บอกนางเอกว่า ปะ ไปกินรามยอนที่ห้องแท็กกัน ทุกคนรอกันหมดแล้ว แล้วทั้งคู่ก็เดินไปด้วยกัน ฉากตัดมาที่โรงเรียนของนางเอก นางเอกและเพื่อนๆอีกสองคนได้ซ้อมเต้นกัน เพื่อนๆสองคนเต้นได้อย่างดีเยี่ยม แต่นางเอกเต้นได้ห่วยและจำท่าไม่ได้ ฉากตัดมาที่ห้องของแท็ก นางเอกได้ขอให้หนุ่มแว่นสอนเต้น เพราะหนุ่มแว่นเป็นเทพแห่งการเต้น หนุ่มแว่นหนุ่มหล่อและหนุ่มตีเต้นให้นางเอกดูอย่างเท่ ส่วนนางเอกยังเต้นได้ห่วยและตลกมาก หลังจากซ้อมเต้นจนเหนื่อยทุกคนก็พักทานข้าวกันในห้องแท็ก นางเอกได้คีบอาหารจานเดียวกับหนุ่มหล่อเลยทำท่าเขิน ส่วนแท็กเป็นคนที่ใช้ตะเกียบไม่เก่ง หนุ่มแว่นเลยคีบอาหารให้ ฉากตัดมาที่แม่ของนางเอกได้ไปขอยืมเงินแม่ของหนุ่มตี เพราะว่าพ่อเอาเงินไปช่วยเหลือคนอื่นหมด วันไปทัศนศึกษาโรงเรียนชายและโรงเรียนหญิงไปทัศนศึกษาที่เดียวกัน พ่อของนางเอกได้ให้กล้องให้กับนางเอกไปและย้ำว่าห้ามทำหายเด็ดขาด ทั้งสองโรงเรียนไปทัศนศึกษาโดยใช้รถไฟ เมื่อถึงสถานีปลายทาง พบว่านางเอกลืมกล้องไว้ที่รถไฟ ทำให้ร้องไห้ฟูมฟายและไม่อยากกลับไปเที่ยวแล้ว กล้องฉันหาย พ่อกับแม่ต้องฆ่าฉันแน่ๆ นางเอกร้องไห้จนครูสงสาร ครูจึงโทรเข้าไปหาแม่บอกว่านางเอกทำกล้องหาย แม่เห็นดังนั้นก็เสียใจแต่บอกนางเอกไปว่าไม่เป็นไรลูก ไปเที่ยวให้สนุกนะ ทำให้นางเอกดีใจและหายเครียด ฉากตัดมาที่ตอนกลางคืน เพื่อนของนางเอกได้ชวนนางเอกปีนข้ามรั้วไปโรงเรียนชาย แต่ด้วยความไม่ระมัดระวัง เพื่อนทั้งสองปีนกำแพงแล้วตกกำแพง ทำให้แขนหักทั้งคู่ ทำให้อดไปแข่งขันเต้นเพราะสมาชิกไม่ครบสามคน นางเอกจึงไปดักรอสามหนุ่มและขอร้องให้สามหนุ่มช่วยเข้าแข่งขันแทน นางเอกได้ไปดักรอที่รถบัสโรงเรียนชาย ได้เจอกับหนุ่มตี หนุ่มตีจึงฝากเหล้าไว้ให้กับนางเอกเพราะกลัวคุณครูจับได้ ต่อมานางเอกก็เจอกับหนุ่มแว่น เลยขอร้องให้หนุ่มแว่นช่วย นางเอกขอร้องหนุ่มแว่น ดงระยง นายช่วยฉันหน่อยนะ ฉันอยากได้ซาวเบลมากเลย พ่อไม่ซื้อให้ฉัน หนุ่มแว่นก็ถามว่า แล้วฉันจะได้อะไรเป็นการตอบแทน นางเอกก็บอกว่า เดี๋ยวฉันแนะนำเพื่อนฉันให้ หนุ่มแว่นจึงตอบตกลง ที่งานแข่งขันโรงเรียนหญิง ทั้งสามหนุ่มได้แอบที่โรงเรียนมาช่วยเต้น ทั้งสามเต้นได้เท่และเข้าขาเป็นอย่างดี ได้เสียงกรี๊ดกร๊าดจากบรรดาผู้หญิง ทั้งสามชนะเลิศ ทำให้ได้ซาวเบ้ามาให้นางเอก นางเอกดีใจเป็นอย่างมาก หนุ่มแว่นก็ถาม แล้วไหนล่ะ สาวที่จะแนะนำให้ฉัน นางเอกก็เลยแนะนำเพื่อน นี่ไงเพื่อนฉัน หนุ่มแว่นตะลึงแล้วก็บอก เออ ฉันไปดีกว่า หนุ่มตีได้เข้ามาทวงเหล้าที่ฝากนางเอกไว้ แต่นางเอกลืมไว้ที่ร้านค้าตอนที่คุยกับหนุ่มแว่นตอนกลางวัน พ่อของหนุ่มแว่นฝ่ายปกครองขาโหดได้มาเจอพวกเขา ทำให้หนุ่มหล่อและหนุ่มแว่นวิ่งไปด้วยกัน ส่วนหนุ่มตีและนางเอกก็วิ่งไปทางเดียวกัน หนุ่มแว่นและหนุ่มหล่อถูกจับได้ ส่วนหนุ่มตีและนางเอกได้วิ่งเข้าไปในซอยเล็กๆ ทั้งสองหันหน้าชนกันแนบชิดกัน ทำให้ได้ยินเสียงถึงลมหายใจ หนุ่มตีใจเต้นแรงและประหม่าเป็นอย่างมาก หลังจากทัศนศึกษาเสร็จ นางเอกได้กลับบ้าน เจอแม่ถือไม้เรียวรอตี ตอนนั้นหนุ่มตีกลับบ้านมาพอดี นางเอกจึงวิ่งไปด้านหลังหนุ่มตีและกอดหนุ่มตีไว้เพื่อหลบแม่ อี พี ที่สี่ ตอนนี้นางเอกอยู่ม หก แล้ว นางเอกตั้งใจจะเข้ามหาลัยให้ได้ นางเอกจึงบอกครอบครัวว่า หนูจะเข้ามหาลัยให้ได้ ทุกคนก็อึ้งแล้วก็บอกว่า แกแค่อ่านหนังสือยังไม่เข้าหัวเลย นางเอกจึงคิดหาวิธีที่ทำให้ตัวเองมีสมาธิให้ได้ นางเอกได้ไปขอร้องแท็กให้แท็กสอนหมากล้อมให้ เพราะคิดว่าเล่นหมากล้อมจะทำให้สมาธิดีขึ้น แต่พอเริ่มเล่นนางเอกก็วางหมากล้อมผิด ทำให้แท็กอึ้ง เลยบอกว่าเรามากินลามยอนกันแทนดีกว่าเนาะ ต่อมานางเอกก็หันมาเล่นรูบิก แต่ก็แก้รูบิกไม่ได้ ส่วนแท็กก็แกะโยเกิร์ตไม่เป็น นางเอกเลยแกะโยเกิร์ตให้แท็ก ส่วนแท็กก็แก้รูบิกให้นางเอกด้วยเวลาอันรวดเร็ว ทำให้นางเอกบอกว่า แท็ก นายนี่นะ อะไรง่ายๆนี่ทำไม่เป็นเลยเนาะ อะไรที่มันทำยากๆ ทำไมนายทำได้ ฉากตัดมาที่ช่วงเช้า นางเอกนั่งรถเมล์ไปโรงเรียน วันนี้รถเมล์คนแน่น ฉากตัดมาที่หนุ่มหล่อ หนุ่มหล่อไปอ่านหนังสือในห้องสมุด พอเปิดล็อกเกอร์ก็ได้เจอกับลูกอมกับคำสารภาพรัก ที่นางเอกได้แอบมาใส่ไว้ให้ ต่อมาข่าวได้ออกว่าแท็กแพ้การแข่งขันเป็นครั้งแรก ทำให้แท็กเครียดเป็นอย่างมาก พ่อของหนุ่มตีได้ซื้อรถใหม่และชวนครอบครัวไปทานอาหารข้างนอก เพราะวันนี้เป็นวันเกิดของแม่ แม่ได้แต่งตัวออกมาอย่างเวอร์วัง ทำให้ทุกคนตลกมาก พ่อของหนุ่มตีพยายามเล่นมุกตลก แต่มันแป๊กทำให้ไม่มีใครสนใจ พ่อจึงงอนและไม่ยอมคุยกับใคร เอกได้มาเป็นติวเตอร์ให้กับทุกคนในซอย หนุ่มตีได้ล้างหน้าแปรงฟันอย่างหอมอย่างพิถีพิถัน ส่วนหนุ่มหล่อก็เลือกเสื้อตัวเก่งมาใส่แม้มันจะยังไม่แห้งดีทำให้เขาหนาวก็ตาม ส่วนนางเอกก็แต่งตัวสวยเพื่อมาติวกับทุกคน เมื่อถึงเวลาติว พี่สาวถึงกับเครียด เพราะนางเอกกับหนุ่มแว่นโง่มาก ไม่สามารถแก้โจทย์ง่ายๆได้ มีแต่วิชาภาษาอังกฤษที่พอจะถูๆไถๆได้ นางเอกจึงตั้งใจจะทำวิชาภาษาอังกฤษให้คะแนนดี ฉากตัดมาที่ตอนเช้าบนรถเมล์